สวัสดีจ้าสาวโคราชสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สาวโคราชสวัสดี วันนี้เย็นตอนบ่ายวันอาทิตย์ พามาดูบรรยากาศ รอบๆบ้านจ้ะ เดี๋ยวนี่จ้ะตรงสะพานฉันยืนเนาะจ้ะ มองลงไปก็จะเห็นบ้านเก็บเรือของฉันเนาะจ้ะเห็นไหมจ้ะ เดี๋ยว วันหน้าจะพาเดินลงไปใหม่ เมื่อกี้เลยไปดูข้างในแล้วนะจ๊ะ นี่บรรยากาศ รอบๆบ้านที่อยู่จ้า นู้นบ้านฉันหลัง ไปจ้าจะพาไปดูบ้าน เก็บเรือนะจ๊ะ นี่ นู่นก็สะพาน นี่จ้ากำลังเดินลงมา บ้านเก็บเรือจ้า ก็ไม่ไกลเท่าไรนะจ้า เดี๋ยว มาดูบรรยากาศ ก็จะแชะๆหน่อยจ้ะ นี่มาถึงข้างในแล้วจ้ะอันนี้เป็นอุปกรณ์ตกกุ้งตกปลาอันข้างบนสุดนี่จะเป็น ตกอันเห็นไหมอันเป็น กลมๆนะจ๊ะจะตกปลาเอาไปปล่อยในบ่อปลาแซลมอนจ้ะ ให้มันกินมัดนะจ๊ะเขาเรียก lepperfisk จ้ะ นี่จ้ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะใส่อุปกรณ์ ก็จะมีมันจะมีสองชั้นจ้ะนี่อุปกรณ์เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเนาะจ้ะ เห็นไหมจ๊ะมากมาย แต่มันยังไม่ถึง เวลาที่จะตกเนาะจ้ะ เอาเปิดจากเถอะละ <laughs> นี่มา มันจะมีสองชั้นเนาะจ๊ะ อ่ะเองต้องเดินดีๆบันไดมันชัน ข้างบนเองก็จะขึ้น มานั่ง ชมวิวได้จ้ะก็จะมีหน้าต่างเนาะจ้ะ นี่หน้าต่าง ก็จะได้ดูวิวข้างนอกจ้ะ เดี๋ยวจะพา มาเข้ามาแล้วจ้ะ เมื่อกี้ออกไปหนาวนิดนึงวันนี้แต่จะมือ มือแข็งเลย ลูกสาวก็บอกว่าแม่ทำไมไม่เอาเออยอกเก็บไปวะ แม่บอกโอ๊ยไม่ต้องนะ ดูท่ามันจะมันจะร้อนนะจ๊ะเป็นยังไงคลิปเดี๋ยวพวกแกกันไปติดตามด้วยจ้ะเรียก เรียกน้ำย่อยก่อนจ้ะ เดี๋ยวน้ำลายค่อยไหลที่หลัง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่มีเวลาจ้ะ มันเป็นวันชาติของนอร์เวย์เขาเนาะก็อยู่ก็ครอบครัว พาลูกไปกินอาหาร ก็สัญญาแหละจ้ะว่าจะมาให้ติดตามว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ทำอะไรนะจ๊ะ ก็ต้องขอโทษทีจ้า วันนั้นก็คุยค้างไว้นะจ๊ะเรื่อง อืม ชีวิตการทำงาน เอ่อระบบการทำงานสวัสดิการวันนั้นคุยค้างไว้แต่ยังไม่มีใครเข้ามาคอมเมนต์ว่า อยากให้คุยต่อไหมอยากอยากรู้เรื่องอะไร เอ่อ สังคมวัฒนธรรมเขายังไงอะไรยังไง ให้พวกแกที่กดติดตามแล้วฝากบอกเพื่อนๆเอ่อญาติพี่น้องช่วยกดติดตามฉันหนึ่ง เออคลิปที่แล้วก็บอกช่วยกดติดตามหนึ่งแค่กระดิ่งอันเดียว เขาให้กดฟรีจ้า สาวโคราชจะได้มีกำลังใจ วันนี้ก็วันจันทร์เนาะจ้ะ เลิกงานมากะเหมือนเดิมจ้ะทำกับข้าวไป ไปร้านค้าไปช็อปอาอาหารเนาะจ้ะแต่ยังไม่ได้ถ่ายดูเวลาไปก็ลูกสาวเขาเขาจะไม่ค่อยให้เราถ่ายจ้ะเขาอายเขาเขาเป็นวัยรุ่นละจ้ะ เมื่อกี้นี่จะออกไปข้างนอกกันนั่นเนี่ยลูกสาวถ่าย ถ่ายได้หัวเราะแม่ด่าแม่ก็อาย <laughs> นั่นแหละจ้ะเป็นคลิปบานๆชีวิตเรียบง่าย ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าชีวิตคนทำงานมันก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกจ้ะทำงานแปดชั่วโมงกลับมาบ้านทำอาหาร ให้ลูกให้สามีเก็บบ้านนิดๆหน่อยๆเวลามันก็หมดละจ้ะ เดี๋ยวก็ถึงเวลานอนเช้ามาก็ตื่นไปทำงานแต่เช้า อาทิตย์นี้ฉันก็เข้า เข้าตอนเช้าจ้ะหกโมงสี่สิบห้า ก็เลิกบ่ายสามสี่สิบห้า เอ้ยไม่ใช่เลิกบ่ายสองสี่สิบห้า นั่นแหละจ้ะเลิกเสร็จก็ไปรับลูกรับไอ้คนเล็กที่โรงเรียน แล้วก็ไป ร้านค้าไปช็อปอาหารนะจ้ะ เวลามันก็หมดละจ้ะเมื่อกี้ออกไปถ่ายคลิปลูกสาวถ่ายให้ก็เขินด่าอายด่าก็ได้แค่นั้นนะจ้ะยังไงก็เขามาติชมได้ สัญญาแล้วว่าจะให้ดูต้นผักบุ้ง ยังงั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ใครที่กดแล้วก็ฝากให้เพื่อนๆญาติพี่น้องช่วยกดด้วยจ้าสาวโคราชจะขอบพระคุณมากๆจะได้มีกำลังใจเนาะจ้ะ ทำคลิปก็ต้องการกำลังใจ เขามาติเขามาชม เขามาดูเขามาหัวเราะ ว่าคนอายกล้องมันเป็นยังไง นะจ๊ะเดี๋ยวทำไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแรกๆก็อายไปหน่อยจ้ะ นั่นแหละจ้ะชีวิตเรียบง่าย ชีวิตบ้านๆของสาวโคราช อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ เอ่อเพเอ่อช่องสาวโคราช Life in Norway ด้วยนะจ๊ะ เราไปดู นี่มาตามสัญญา ปิดท้ายคลิปด้วยต้นผักบุ้งจ้ะ เมื่อกี้วัดแล้วจากครั้งที่แล้วมันได้สิบห้าเซนเนาะจ้ะ ครั้งนี้มันได้ยี่สิบห้าเซน มันเพิ่มมาสิบเซน เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ฉันคงจะได้พัดละจ้ะ นี่แหละจ้าชีวิตบานๆเรียบๆง่ายๆนี่ก็ต้นคะน้าจ้ะที่ว่านั่นเองเอาไม้มาปักไว้นะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ฉันก็มีต้น ออร์คิด ออร์คิดเด้ เอ่อภาษาไทยเขาเรียกอะไรฮึ กล้วยไม้เนาะจักสายพันธุ์อะไรด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ได้ด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้ได้จ้ะ อันนี้ โอ้ยผักชีใบมนแกเอ้ย มันจะรอดให้ฉันไหมนี่น่ะ นี่เลยจ้ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะจ้า ไปแล้วจ้ะ